กระแสแรงมาก กับบุพเพสันนิวาสสองนะคะ ได้ข่าวมาว่า ฉายวันเดียวยอดทะลุ ห้าสิบ กว่าล้านค่ะพี่น้อง เพราะหนังเขามีคุณภาพมากๆ ไม่ได้อวยนะคะ แต่ขอบอกว่าเป็นหนังที่สนุก เนื้อเรื่องแบบ ไม่ซับซ้อนไม่เยื่อนเยื้อ ไม่ ไม่น่าเบื่อค่ะ สนุกสนานไปในตัวของเขาเอง ความน่ารักของพระเอก ที่ต้องการที่แบบว่า จะหล่อจะเท่ กระแทก เขาเรียกว่า take care กระแทกใจ ก็คือเหมือนว่า มีคนที่ย้อนยุคไปจาก ปัจจุบันเราใช่ไหมคะ เข้าไปไปแล้วท่านขุนนี่ก็จะแบบ จะเงาะจะจีบนางเอกว่างั้นเถอะ ก็จะไม่เล่ามากนะคะ เดี๋ยวไปดูไม่สนุก แล้วก็ทำทุกวิถีทางที่ให้นางเอกก็คืออเจ้าหรือแม่กาลเกตกับชาติมาเกิดของเรานะคะ หลงรักเนี้ย พยายามจะนี่แล้วคนที่ไปจากปัจจุบันเราก็เอาแว่นตากันแดดให้ใส่ คิดดูท่านขุนแต่งยุคโบราณแต่ใส่แว่นตากันแดด คือมันเป็นอะไรที่ตลกไปในตัวได้หัวเราะทั้งเรื่องเลยค่ะ หัวเราะจนน้ำตาไหลอ่ะ คือไม่ได้ตลกแบบเวอร์วังนะคะ มันตลกในตัวของมันเอง แล้วเขาเห็นมือถือ เขาก็นึกว่าเป็นอาวุธ แล้วเขาก็บอกว่าถามด้วยความซื่อ เขาถามว่า อันนี้คืออาวุธใช้ ใช้เคลี้ยงใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย แบบใช้โยนใส่ศัตรูใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย คือมันตลกบอกไม่ถูกอะ ตลกแบบน่ารักมาก หืม ตอนนี้พระเอก จีบนางเอกนี่แบบ ฟีนจิกหมอนเลยพี่น้องเนี่ย วัยรุ่นยังนุ่งผ้าไทยเลยคะ ใน ในเรื่องอะนางเอกอะจะนุ่งโจงกระเบนห่มสบายแต่ใส่รองเท้าบูทใส่หมวกปีกกว้าง เหมือนฝรั่งอะ คือเขาเป็นผู้หญิงที่ ทันสมัยในสมัยนั้น แล้วทรงผมเขาก็จะไว้ไม่เหมือนสมัยก่อนไว้ผมนี่มันคือมันสนุกไปหมดเลย เนี่ยค่ะ วัยรุ่นยังนุ่งผ้าไทยเลยลูกสาวนุ่งโจงกระเบนนะคะ ใส่เสื้อลูกไม้แล้วก็ใส่รองเท้าผ้าใบนะคะ ในเรื่องนางเอกนุ่งโจงแต่ใส่รองเท้าบูทใช่ไหมคะ นี่วัยรุ่นค่ะ ลูกสาวพาไปดูหนังนะคะ คุ้มค่ามาก อยากจะดูอีกค่ะ ดูอีกรอบสองรอบก็ไม่เบื่อนะคะ อยากให้ไปดูหนังกันเยอะๆนะคะ หนังไทยดีๆแบบนี้หาดูยากค่ะ สนุกสนานไปแล้วไม่เครียดนะคะ ก็อยากชวนชวนเพื่อนๆชักชวนนะคะ ชวนอเจ้าเข้าโรงหนังนะคะ พากันแต่งไทยไม่แต่งไทยก็ได้ค่ะ ไม่ต้องถึงขนาดนุ่งโจงหรืออะไรก็ได้ก็แต่งสุภาพไปดู แค่นี้แหละค่ะ ก็ สนุกเพลิดเพลินแล้วนะคะ ฝาก ไว้นะคะ อันนี้วันนี้แก้วก็นุ่งซิ่นลายอย่างนะคะ ไปดู ก็นุ่งแบบ หน้านางเขาเรียกนะคะ อยากให้คนไทยหันมาดูหนังไทยค่ะ ยิ่งหนังไทยดีๆแบบนี้นะคะ ได้เพลิดเพลินได้ดูประวัติศาสตร์ มันเป็นหนังอิงประวัติศาสตร์นะ ของชาติไทยสมัยในสมัยก่อน ก็อยากจะให้ไปดูเองจะไม่เล่าทั้งหมดนะคะ คือรู้สึกประทับใจว่างั้นเถอะ หนังไทยดีๆ นานๆจะมีสักครั้งนะคะ บางหนังบางเรื่องไม่ได้ว่าค่ะไร้สาระค่ะ ตลกไร้สาระแต่นี้ตลกแต่ มีสาระนะคะ ได้รู้ประวัติศาสตร์ชาติไทยและการแต่งกายความเป็นมาของประเทศไทยในสมัยก่อนว่าบรรพบุรุษของเราได้ต่อสู้มาอย่างไรนะคะ ที่จะได้คงความเป็นไทยไว้พี่น้อง รู้สึกรักชาติรักแผ่นดินขึ้นมากมากเลยค่ะ หนังไทยที่มีคุณค่าอย่างนี้ บุพเพสันนิวาสสองไม่ไปดูไม่ได้แล้วนะคะ ยังอยู่ในโรงอีกนานค่ะ ค่อยๆไปดูนะคะ ไม่ต้องรีบค่ะ รับรองสนุกสนานคุ้มค่ากับการรอคอยนะคะ รักทุกๆคนนะคะ รักประเทศไทย รักผ้าไทยด้วยค่ะ จากอรุณกมลคนรักสิ้นนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยค่ะ เพราะว่า จะได้เป็นกำลังใจแก่คนทำช่องนะคะ ช่องนี้ก็คือ ช่องพาท่องเที่ยวทั่วไป แล้วก็ ชวนนุ่งผ้าสิ้นผ้าไทยนะคะ อนุรักษ์ไทย อนุรักษ์ผ้าสิ้นของเรานะคะ ต่อลมหายใจของคนทอผ้าค่ะ สมัยนี้คนทอผ้านี่ หาเหลือหาน้อยและ พูดพูดยังไงดีคะ มีน้อยแล้วนะคะ เพราะว่า ทอออกมาแล้ว ต้นทุนสูงมากค่ะ ยิ่งผ้าทอมือนี่นะคะ ราคาผ้าก็จะสูงนิดหน่อย แต่ก็คนจะไม่ค่อย อยากจะใส่ผ้าไทยแล้วก็ เป็นอะไรที่น่าเศร้ามากๆนะคะ ผ้าไทยผ้าทอมือเริ่มหดหายแต่ว่าแก้วก็อยากอนุรักษ์เอาไว้ คลิปนี้ก็สวัสดีมีความสุขขอบคุณทุกๆท่านนะคะ